ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่อง ซึ่งมีความสำคัญก็คือวิธีเพิ่มความฉลาดนะครับ วิธีเพิ่มความฉลาด ก็จะได้เพิ่มพูนทักษะนะครับ เพิ่มพูนความสามารถทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ มีวิธียังไงบ้าง ประการแรกก็คือพัฒนาความสามารถในการคิด ได้แก่เสริมสร้างความจำนะครับ ให้นำความทรงจำใหม่ๆ มาเชื่อมโยงกับความทรงจำเดิมๆ จะช่วยให้จำได้ง่ายขึ้น แล้วก็หมั่นฝึกสม่ำเสมอ แล้วก็ใฝ่รู้มากขึ้น การใฝ่รู้นะครับ จะได้สร้างโลกทัศน์เพิ่มความฉลาดมากขึ้นนะครับ ขยันค้นหาสืบค้นอะไรพวกนี้ ฝึกกิจกรรมใหม่ๆ ให้ท้าทายตนเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือคิดให้ต่าง เลือกกิจกรรมที่อยากจะรู้หรือวิชาที่ไม่ถนัดฝึกไปเรื่อยๆ จะทำให้เชี่ยวชาญทักษะนั้นได้ในที่สุดนะครับสำคัญที่สุดคือต้องทำสมาธิ จะทำให้ความจำดีขึ้น วิสัยทัศน์ดีขึ้น มีสติมากขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น อยู่ในศีลธรรมมากขึ้นนะครับ อีกประการที่สองก็คือแสวงหาความรู้นะครับ เรียนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรียนพัฒนาการเรียนให้มีประสิทธิภาพนะครับทำการบ้านทบทวนบทเรียนเป็นประจำทำความเข้าใจในบทเรียนอะไรพวกนี้ต้องอย่าขี้เกียจอย่ารอจนให้ใกล้วันส่งการบ้านค่อยมาทำอะไรพวกนี้ไม่เอานะครับ ต้องทำแต่เนิ่นๆจะได้รู้ข้อผิดพลาดได้ง่ายขึ้นทำการเรียนให้มันสนุกทำให้จำได้ดีขึ้น แล้วพยายามอ่านให้มากที่สุดนะครับ หนังสือทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้น จะได้เพิ่มพูนทักษะการอ่านให้เร็วขึ้นนะครับ เข้าห้องสมุดบ่อยๆ เรื่องหนังสือที่ตนสนใจอ่าน ค้นคว้าหาความหมายของคำอะไรพวกนี้เพื่อหรือว่าสงสัยในเรื่องอะไร ทันทีก็ค้นคว้าเลยทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ได้ทั้งนั้น หรือว่าห้องสมุดหรือว่าที่อื่นก็ได้ ต้องรู้วิธีหาข้อมูลนะครับ แหล่งความรู้ มีหลายแห่งทั้งอินเทอร์เน็ต ทั้งห้องสมุด ทั้งหนังสืออะไรพวกนี้นะครับ พยายามรู้ด้วยตัวเองก่อนเป็นดีที่สุด คือเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ ประการที่3ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น อาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ถ้าเราไม่มีเวลาหรือไม่รู้วิธี การหลายๆอย่าง ต้องถามผู้รู้ นะครับ หรือว่าสอนผู้อื่นทำให้รู้ว่า สอนผู้อื่นจะทำให้เรารู้ว่าเรารู้ไหม ความจำดีขึ้นไหม และมีคำถามหลายๆคำถาม อาจจะทำให้เรารู้ว่าเราไม่รู้ อันไหนบ้าง นะครับ ก็จะได้ไปค้นคว้าแล้วก็มาถ่ายทอด นะครับ แล้วก็ต้องเต็มใจถ่ายทอดความรู้แบ่งปันความรู้ให้ทุกคนในโลกใบนี้ ประการที่ 4 ต้องเพิ่มพูนทักษะและความรู้ เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆทุกวันทำงานอดิเรกที่เราสนใจ จะได้เพิ่มความเชี่ยวชาญที่ตัวเองถนัดให้มากยิ่งยิ่งขึ้น นะครับพูดคุยกับผู้รู้บ่อยๆกัลยาณมิตรอะไรพวกนี้ แล้วก็อ่านข่าวหนังสือพิมพ์หรือว่าทางมีเดียต่างๆอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ จะได้มีความรู้รอบตัวจะได้คุยกับคนอื่นได้ทุกเรื่อง นะครับ แล้วก็หัดเขียน จะเขียนอะไรก็ได้เขียนบันทึกประจำวัน เขียนเรื่องอะไรก็ได้ หรือว่า ถ้าเราถนัดอะไรก็เขียนอันนั้นมา ลองเขียนดูฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็หัดเรียนรู้ภาษาอื่นๆเช่นภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรพวกนี้ซึ่งจำเป็นต้องใช้ในภายภาคหน้า นะครับ จะได้เพิ่มพูนทักษะให้มากขึ้น ต้องหาเวลาอยู่กับตัวเองใคร่ครวญตัวเองว่าเราทำอะไรไปบ้างสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีจะได้แก้ไขปรับปรุงตัวเอง นะครับ แล้วก็นั่งสมาธิไปด้วย ประการที่5สำคัญที่สุดก็คือเรื่องสุขภาพอันนี้สำคัญมาก ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอสมองจะได้ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะครับมื้อเช้าต้องรับประทานอาหารเพราะจะได้ มีกลูโคสไปเลี้ยงสมอง นะครับ อาหารที่บำรุงสมองเช่นผักใบเขียวน้ำมันปลาถั่ว ก็ควรจะรับประทาน นะครับหามารับประทานซะ จะได้สมองจะได้โลดแล่นได้ดีขึ้นไม่เครียดไม่อดนอน พักผ่อนให้พอแล้วก็ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ นะครับจะทำให้สุขภาพแข็งแรง จะได้ทำให้การเรียนรู้ความฉลาดเพิ่มขึ้นได้ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ